อยากไปเป็นเกิดไปเป็นมนุษย์
อืมนาคเลยนะ
อือฮึเป็นนาคทีนี้นาคก็ปลอมตัวไปเป็นคน
เออแล้วไง โอ้
แล้วก็ไป ขอพระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์เนี่ย ขอบวช คราวนี้ เขาก็บวชใช่ไหม
อืม
มาตัดทำอะไรเสร็จ นี้ เขาก็ได้ไปอยู่กับพระรูปหนึ่ง
อืม
ได้ไปเข้าที่ กุฏิ
เออที่กุฏิ
กุฏิ ตอนกลางคืนอ่ะเขารู้ไง พระอีกรูปหนึ่งนอนแล้ว
เออ
แต่นาคเนี่ย ยังไม่นอนเพราะว่าเขารู้ไงถ้าเขานอนเนี่ยก็จะกลับร่างเดิมกลายเป็นนาค
อ๋อหลับไม่ได้
เขาก็เลยแบบงัวเงียแบบ
<chuckles>
ก็คือพยายามไม่ให้หลับ
ไม่พยายามนอนแบบแกล้งนอนอ่ะแกล้งหลับ ก็คือพอตอนเช้าก็ไม่ได้หลับไง แล้วพระอีกรูปหนึ่งอ่ะเขาได้ไป เดินไปสวดมนต์ทำวัดเช้าใช่ไหม อีกพระรูปเอ้ยนาคอ่ะ เขาก็แบบ หาจังหวะไงจะนอน เขาก็เลยนอนแล้วนี้พระอีกรูปหนึ่งเหมือนว่าเขาจะลืมอะไรสักอย่างเขาก็เลยกลับมาที่กุฏิ
อืม
ทีนี้ก็ไปเปิดไปเจอเขาไม่เคยเห็นพญานาคไงเขาก็เลยคิดว่างู
อืม
เขาก็เลยไปเรียกอีกพระภิกษุสงฆ์อ่ะที่ อยู่อีกกุฏิอ่ะมาเรียกอ่ะมา
อืม
เรียกมาดูอ่ะแล้วนี้ พอไปที่กุฏิใช่ไหม เขาก็ไปเจองูเหมือนกันแต่ พระอีกรูปหนึ่งอ่ะเขารู้ไงว่าเป็นพญานาค
อืม
วันนี้ พญานาคเนี่ยเขารู้ตัวแล้วไงว่าเขาได้ยิน
อืม
เขาก็เลยตื่น นี้พระอีกรูปหนึ่งเขาถามว่า ทำไม นาคเนี่ยทำไม มันต้องมาปลอมตัวมาเป็นคนมาบวชด้วย
อืม
นี้นาคเขาบอกว่าเราเนี่ยอย่าเกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นคน
อืม
คราวนี้ เวลายังไม่พอแล้วก็คือ
อาได้อยู่
นาคเขาก็ได้ไปเจอพระพุทธเจ้าใช่ไหมพระเจ้าก็บอกว่าให้ทำบุญ
อืม
ตักบาตรเข้าพระ มาฟังเทศน์
อืม
อันนี้ก็ ถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆก็จะกลับกลายเป็นคน
อืม นาคก็เลย
ก็เลย
ขอเป็น นาคก่อนบวช
ก็คือต้องเป็นนาคก่อนค่อยมา บวชเป็นพระ
อืมโอเค ยอด วันนี้ธรรมะครบเลยเบ็ดเสร็จหลายขันธ์มากเลยวันนี้ โอเคนะ